ขอบรรดาญาติโยมทั้งหลายฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสักครู่หนึ่ง ขณะที่ฟังญาติโยมไม่ต้องพนมมือนะจ๊ะเอามือลงโยมถึงจะเมื่อยก็นาน การเจริญพระกรรมฐานตอนกลางวัน เป็นการแนะนำด้านของอภิญญา แต่ว่าวิธีการแนะนำด้านของอภิญญา มีเวลาเล็กน้อยในตอนต้นก็ขอแนะนำกรรมฐานอนุสติก่อน คำว่าอนุสติ ส่วนใหญ่นักปฏิบัติทำกันเป็นปกติ แล้วก็เป็นหมวดของสุขวิปัสสโก ทำง่าย ทำง่ายด้วยได้บุญมากด้วยมีฌานสมาบัติก็ได้ไปนิพพานก็ได้ คำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึง อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทถวายสังฆทานเมื่อสักครู่นี้ ขณะที่ถวายสังฆทานท่านเรียกว่าทานบารมี เป็นบารมีบารมีหนึ่งในบารมีสิบ คำว่าทานบารมีจากสังฆทานนี่มีอานิสงส์มาก ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าคนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ในเมื่อตายจากความเป็นคน จะไปเกิดเป็นคนที่กี่ชาติก็ตาม จะเป็นคนที่มีความร่ำรวยมาก จะบอกว่าดินแดนแห่งใดที่เต็มไปด้วยความยากจนเข็ญใจ มีความลำบากในความเป็นอยู่ ท่านได้ถวายสังฆทานแล้วไม่เกิดที่นั่น ในสถานที่ใดที่มีความเป็นอยู่เป็นสุขมีทรัพย์สินมาก คนที่ถวายสังฆทานแล้วจะเกิดที่นั่น นี่ถ้าไปตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า ก็จะมีอานิสงส์พิเศษ ว่าการถวายสังฆทานของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีของหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็จัดเป็นสามประเภท คือหนึ่งอาหารและน้ำ ในโตกที่ท่านถวายมีอาหารแห้ง อาหารแห้งนี่จะเป็นเหตุให้ได้ร่างกายเป็นทิพย์ จะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็ตามจะมีร่างกายเป็นทิพย์ น้ำขวดหนึ่ง จะเป็นเหตุให้ได้สาโภคณี แล้วเครื่องผ้าผ้าเหลืองที่ถวาย จะเป็นเหตุให้ได้เครื่องแต่งกายเป็นทิพย์ แล้วก็พระพุทธรูปที่ถวายจะเป็นเหตุให้เป็นเทวดาและนางฟ้าที่มีรัศมีกายสว่างมาก เพราะว่าเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดี นอกจากจะมีเครื่องประดับเป็นทิพย์สวยแล้วเขาถือร่างกายแสงสว่างร่างกายเป็นสำคัญ องค์ไหนมีแสงสว่างร่างกายมากองค์นั้นถือมีบุญมาก ตัวอย่าง มารดาของพระสารีบุตร คือว่ามารดาของพระสารีบุตรมาร้อยชาติที่ผ่านมา ไม่ใช่มารดาชาติปัจจุบัน มารดาของพระสารีบุตรคนนั้นไม่ใช่นักบุญ เพราะว่าขาดเมตตาบารมี ตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเปรตในแดนของเปรต มาสมัยนี้บันหนึ่งพระสารีบุตรลงไปแดนนรก แล้วก็เดินขึ้นมาบนแดนเปรตแต่ความจริงท่านต้องรู้ ก็เห็นเปรตผู้หญิงคนหนึ่งกำลังรับทุกขเวทนาอยู่ ท่านจึงเดินเข้าไปใกล้แล้วก็หยุดยืน หญิงเปรตคนนั้นมองหน้าพระสารีบุตรแล้วก็ถามว่าท่านจำฉันได้ไหม พระสารีบุตรความจริงท่านรู้ แต่พระนี่รู้ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ พระสารีบุตรก็ถามว่าเธอกับฉันรู้จักกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หญิงเปรตคนนั้นก็บอกว่าในร้อยชาติที่ผ่านมาเธอถอยหลังไปร้อยชาติ ชาตินั้นฉันเป็นมารดาของท่าน แต่ว่าฉันเป็นคนใจร้ายขาดเมตตาบารมี ขาดความรักขาดความสงสารต่อสัตว์และบุคคลอื่น แต่สำหรับท่านเป็นคนใจบุญ ฉันตายจากชาตินั้นมาเป็นเปรตรับทุกขเวทนาอยู่นี่ ท่านไปเกิดใหม่แล้วร้อยชาติชาตินี้ท่านเป็นพระอรหันต์ พระสารีบุตรก็ถามว่าจะให้ฉันช่วยอะไร เปรตผู้เป็นมารดาก็บอกว่าถ้าท่านจะช่วยฉัน เมื่อท่านขึ้นไปแล้ววันพรุ่งนี้ ถวายทานแก่พระสงฆ์สาวกของพระสมณโคดม แล้วที่ส่งกุศลให้ฉันฉันจะมีความสุข พระสารีบุตรก็รับคำ ว่าตอนเช้าท่านไปบิณฑบาตกลับมาพระสารีบุตรก็มีลูกน้องลูกลูกศิษย์ตั้งห้าร้อยองค์ เวลาฉันข้าวท่านก็ฉันแยกจากลูกศิษย์ เพราะพระผู้ใหญ่ฉันร่วมกับลูกศิษย์พระลูกศิษย์ฉันไม่เคยลง ก่อนที่พระจะฉันท่านเอาข้าวหยิบมือหนึ่งท่านอยู่ในป่า เอาใบไม้มาใบหนึ่งแล้วหยิบข้าวมาหยิบมือหนึ่งใส่ใบไม้ แล้วก็ส่งให้พระ เอากับข้าวนิดหนึ่งใส่ใบไม้แล้วก็ส่งให้พระ แล้วก็เอาผ้ากว้างคืบยาวคืบส่งให้พระ แล้วก็ใช้น้ำหนึ่งฝาบาทส่งให้พระ หลังจากนั้นก็ที่ส่วนกุศลได้แก่มารดาที่เป็นเปรต เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จทำวัดเช้าสวดมนต์เสร็จ ท่านก็ไปชวนพระอานนท์พระอนุรุต รวมด้วยกันสี่องค์ ชวนพระอีกสามองค์มาช่วยกันสร้างศาลาคือทำไอ้ศาลาสี่เสาเป็นเพิงหมาแหงนปักกับพื้นดิน เอากิ่งไม้มาปักเข้าสี่กิ่งเอาไม้พาดเอาใบไม้มุง ถวายเป็นของสงฆ์ แล้วก็อุทิศให้แก่มารดาของท่าน พอถึงเวลากลางคืนเวลาทำอย่างนั้นพระโมคคัลลาร่วมด้วยพระโมคคัลลาพระอานนท์พระอนุรุต ในเมื่อตกเวลากลางคืนพระโมคคัลลากำลังเจริญกรรมฐานอยู่ยังไม่ไปไหน ตามธรรมดาพระโมคคัลลาทำกรรมฐานประเดี๋ยวเดียวท่านไปสวรรค์บ้างนรกบ้าง เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีนางฟ้าคนหนึ่ง มีรูปร่างหน้าตาสวยมากเครื่องประดับประดาก็สวย และแสงสว่างก็มากมาพร้อมกับวิมาน แล้วก็มีสาโปกรณีด้วย พระโมคคัลลาเห็นเข้าก็มีความรู้สึกในใจว่านางฟ้าคนนี้เราไม่เคยรู้จักเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเทวดาก็ตามนางฟ้าก็ตามพรหมก็ตามพระโมคคัลลารู้จักหมดเพราะเที่ยวสวรรค์เที่ยวแดนพรหมทุกคืน ท่านก็ถามว่าพระกิมิดูก่อนน้องหญิง เธอเป็นใครมาจากไหนเป็นนางฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ นางฟ้าคนนั้นก็ตอบว่าฉันคือมารดาของพระสารีบุตร ที่ท่านทั้งสี่องค์สร้างวิหารทานคือเพิงหมาแหงนถวายพระสงฆ์คนละหลัง แล้วก็พอตอนเช้านี่พระสารีบุตรถวายอาหารแก่พระคือข้าวหยิบมือหนึ่ง ใส่ใบไม้แล้วก็กลับนิดหนึ่งใส่ใบไม้ส่งให้พระถวายพระ ข้าวหยิบมือหนึ่งกระกัดนิดหนึ่งที่ถวายพระอาหารนี้เป็นปัจจัยฉันได้ร่างกายเป็นทิพย์ ที่พระสารีบุตร ถวายผ้าแก่พระสงฆ์ผ้ากว้างคืบยาวคืบถวายแก่พระสงฆ์ อันนี้เป็นเหตุให้ฉันได้เครื่องประดับอันเป็นทิพย์ แล้วก็ที่พระสารีบุตรถวายน้ำแก่พระหนึ่งสาบาท อันนี้เป็นเหตุที่ฉันได้สาบกธรณีที่ตามมา และการที่พระคุณเจ้าทั้งสี่ สร้างเพิงหมาหงันคนละหลังองค์ละหลังเป็นสี่หลังถวายแก่พระสงฆ์ เป็นเหตุให้ได้วิมานนั้นเป็นทิพย์ นี่ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท กายถวายสังฆทานของญาติโยมวันนี้ถือว่ามีอานิสงส์ใหญ่ แต่ถ้าว่าบังเอิญญาติโยมพุทธบริษัทคิดจะเจริญกรรมฐาน ถ้าอยู่ที่บ้านของท่านไม่มีโอกาสจะนั่งเจริญภาวนา ว่าทั้งนี้ทุกคนก็มีงานมีความเหน็ดเหนื่อย ก็ให้เจริญกรรมฐานในกองของอนุสติ คำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึง ให้นึกถึงภาพที่ญาติโยมถวายสังฆทาน ว่าการถวายสังฆทานคราวนี้มีอะไรบ้างความจริงอานิสงส์สังฆทานเนี่ยไม่ใช่มีวันเดียวนะ โยมถวายคราวนี้แล้วก็ติดตัวโยมจนกว่าจะตาย ตายไปแล้วไปเกิดอีกกี่ชาติอานิสงส์สังฆทานนี่ก็ตามไป ตอนนี้ถ้าญาติโยมตามนึกถึงผลสังฆทานที่ถวายว่ามีอะไรบ้างหนึ่งมีพระพุทธรูป ถ้าท่านนึกถึงพระพุทธรูปที่ท่านถวายร่วมสังฆทาน ก็จัดเป็นกรรมฐานกองหนึ่งที่เรียกว่าพุทธานุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้านึกถึงของที่ถวายทั้งหมดเป็นสังฆทาน เป็นสังฆทานการนึกถึงการให้เป็นสังฆทานนึกถึงทานที่เราจะให้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวก็มีอานิสงส์มากมหาศาล หากว่าท่านนึกถึงอะไรไม่ออกนึกถึงพระพุทธรูปที่ท่านเคยถวายสังฆทาน และก็นึกถึงภาพสังฆทานด้วยวันหนึ่งจะนึกถึงสักสองสามนาทีก็พอ ถ้าไม่มีเวลามาก ใช้เวลานึกเวลาไหนก็เวลาที่ญาติโยมก่อนจะหลับ แต่ก่อนที่ญาติโยมจะหลับศีรษะถึงหมอน ก่อนจะหลับก็จิตใจนึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ไหวก็นึกถึงพระพุทธรูป องค์ไหนองค์ที่ท่านถวายสังฆทานก็ได้ หรือว่าพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ตามที่จิตใจท่านจับอยู่ เมื่อนึกถึงพระพุทธรูปแล้วก็ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ตั้งใจนึกถึงภาพพระอย่างนี้ แล้วตั้งใจภาวนาอย่างนี้จะใช้เวลามากใช้เวลาน้อยนั่นไม่จำกัด ถ้าเอิญเหนื่อยมากๆภาวนาแค่สองสามรอบหลับก็ไม่เป็นไร ถ้าเวลาภาวนาไปถ้าจะหลับปล่อยให้หลับไปเลยอย่ายั้งตัว เพราะการนอนภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัท จิตจะรวมตัวเร็ว เมื่อจิตรวมตัวมาเป็นสมาธิเร็ว ถ้าจิตเข้าถึงฌานจะตัดหลับทันที ถ้ากำลังจิตกำลังของสมาธิของจิตไม่สงบถึงฌานจิตจะไม่หลับ ฉะนั้นเมื่อขณะที่ภาวนานึกถึงภาพพระพุทธรูปก็ตาม นึกถึงภาพสังฆทานก็ตาม ถ้าจะหลับอย่ายั้งตัวปล่อยให้หลับไป เพราะว่าตามบาลีถือว่าท่านภาวนาจนหลับขณะที่หลับเป็นฌาน ถ้าหลับกี่ชั่วโมง สมมติเราหลับสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ตามขณะที่หลับนั้นก็ถือว่าทรงฌานตลอดเวลา ถ้าบังเอิญท่านตายเวลาหลับ ท่านจะไปตามกำลังของฌานทันที เวลานั้นถ้าสมาธิของท่านเป็นฌานตายจากคราวนั้นก็ไปเป็นพรหม ถ้าบังเอิญสมาธิของท่านเป็นอุปจารสมาธิก็สามารถเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงอานุภาพของการนึกถึงพระพุทธเจ้า เมื่อวานนี้วันเสาร์ก็กล่าวแล้วเถียงถึงที่คนคนคณะนะ เป็นว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์มาก อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายอาจจะคิดว่าเราเป็นคนมีบาป ชาตินี้อาจจะไปสวรรค์ไม่ได้อาจจะไปพรหมโลกไม่ได้อาจจะไปนิพพานไม่ได้ความจริงก็ไม่ใช่ เพราะคนทุกคนมีบาปด้วยกันทุกคน เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีที่ท่านไปสวรรค์ได้ ไม่ใช่เป็นคนหมดบาปเป็นคนมีบาปอยู่แล้วทั้งหมดต่างคนต่างมีบาป แต่ถ้าว่าก่อนที่ท่านจะตายจิตใจของท่านหลีกบาป นั่นก็หมายความว่าตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิเถทุกติปาติกังขา ขณะที่ก่อนจะตายถ้าจิตใจของเราเศร้าหมองนึกถึงบาป ความจริงในชาตินั้นถือว่าจะทำบุญมากขนาดไหนก็ตาม ถ้าเวลาจะตายจิตนึกถึงบาปก็ต้องไปนรกก่อน แล้วท่านกล่าวว่าจิตเตบริสุทธิ์เทสุคติปาเจียงขา ถ้าก่อนจะตายจิตใจบริสุทธิ์นึกถึงบุญกุศลก่อน เมื่อตายจากความเป็นคนถึงแม้ชาตินั้นจะมีบาปขนาดไหนก็ตามไม่สามารถ บาปไม่สามารถดึงลงนรกได้ก็พาไปสวรรค์ก่อน ก็ตัวอย่างของท่านที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเอากันนึกแบบเบาๆอย่างบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนเนี่ยเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ อย่างนี้เป็นคนที่มีบุญมาก ถึงแม้จะมีบาปอยู่บ้างก็เป็นของธรรมดา อาศัยมีความเคารพในพระไตรสรณาคมอย่างนี้หลีกบาปได้ง่ายไปสวรรค์ง่าย จะยกตัวอย่างของบุคคลที่ไม่เคยเคารพพระพุทธเจ้ามาในการก่อน แต่ว่าพอก่อนจะตายเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเขาไปสวรรค์ได้ คนบุคคลผู้นี้มีนามว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตร ก็เรื่องนี้ฟังง่าย ท่านมัตตกุณฑลีเทพบุตรนี่ เวลาเป็นคนไม่เคารพในพระพุทธเจ้า พ่อเป็นอาจารย์ของพราหมณ์เขามีเขามีฐานะเป็นครูบาอาจารย์ ก็เป็นอาจารย์คณะหนึ่งในเมื่อพระพุทธเจ้าตั้งตนเป็นอาจารย์สอนเป็นคณะต่อมาเป็นรุ่นหลัง เขาก็ไม่เคารพ รวมความบ้านนี้ทั้งบ้านไม่เคารพพระพุทธศาสนา บาตรก็ไม่เคยใส่มือก็ไม่เคยยกมือไหว้เทศก็ไม่เคยฟังเพราะเขาไม่เคารพ ต่อมาวัตกุณลีเทพบุตร ก่อนจะตายป่วยหนัก มีความรู้สึกว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์สินที่เป็นมหาเศรษฐีก็ดี ไม่สามารถจะช่วยชีวิตเราได้เวลานี้เราจะตาย ก็นึกในใจว่าเขาลือว่าพระสมณะโคดมใจดี มีเมตตาไม่ว่าใครใครมีทุกข์ไปท่านก็ช่วย เขาก็นึกในใจว่าเวลานี้ขอพระสมณะโคดมจงมาช่วยข้าพเจ้าหายจากโรค เพียงเขานึกถึงชื่อพระพุทธเจ้าขณะที่ป่วย ขณะนึกอยู่อย่างนั้นเองก็บังเอิญตาย เมื่อตายจากความเป็นคนเพราะอานิสงส์ที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้าอันนี้อย่าลืมนะญาติโยมนะ ว่าคนคนนี้หรือเทวดาองค์นี้มีอานิสงส์สู้ญาติโยมไม่ได้ ญาติโยมได้เคารพพระพุทธเจ้ามานาน ยกมือไหว้มานานถวายทานกับพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์มานานฟังเทศน์มานาน ทุกคนทำมาแล้วแต่ว่าคนนี้เขาไม่เคยทำเลย แล้วก็ไม่เคยนึกถึงว่าจะเคารพด้วย เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้าห้าพันบริวาร ขณะนั้นพ่อของเขามีลูกคนเดียว เมื่อลูกตายไปแล้วก็คิดถึงลูกอยากให้ลูกมาเกิดใหม่ ถึงเวลาเช้าก็ไปที่หลุมฝังศพของลูกไปยืนร้องไห้พรรณนา คอยลูกกลับมาเกิดใหม่ มาได้กุณลีเทพบุตรเมื่อชมสมบัติของตัวว่ามีความสุขหนึ่งมีวิมานทองคำสองมีนางฟ้าหนึ่งพันบริวาร สามตัวเองก็เป็นเทวดามีเครื่องประดับอันเป็นทิพย์สวยสดงดงามมากมีความสุข ก็นึกว่าเรามีความสุขเพราะอะไร ก็เกิดความรู้สึกว่าความสุขที่เรามีขึ้นมาได้เพราะอาศัยเรานึกถึงพระสมณโคดม ก่อนจะตายเท่านั้นเองตอนก่อนหน้านั้นเราไม่เคยเคารพในท่าน เราไม่เคยยกมือไหว้ท่านเราไม่เคยใส่บาตรให้ท่านเราไม่เคยฟังเทศน์ของท่าน ทั้งนี้เพราะพ่อเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไปสอนให้เราเป็นมิจฉาทิฏฐิไปด้วยเวลานี้เรารู้สึกตัวแล้ว ว่าบุญนิดหน่อยก็คือการที่เขาบำบุญที่ยอมรับนับถือพระสมณโคดมเล็กน้อยขอให้ท่านช่วย เป็นเหตุให้ได้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีวิมานอยู่ ถ้าหากว่าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครู เคยยกมือไหว้ด้วยความเคารพเคยใส่บาตรเคยฟังเทศน์จะมีอานิสงส์ดีกว่านี้ เมื่อหันไปดูพ่อให้ยืนร้องไห้ก็ตั้งใจจะมาทรมานพ่อคือบอกพ่อบอกให้มีความเข้าใจ ว่าตอนนี้ไปต้องเคารพพระสมณโคดม เธอก็ยังแปลงตัวเหมือนคนเก่าเก่าคนเก่าลงมา ยืนร้องไห้ข้างพ่อก็ขอเล่าลัดๆว่าต่อมาพ่อก็ถามว่าเธอเธอต้องการอะไร เธอก็บอกว่าเธอมีรถทองคำอยู่คันหนึ่งสวยมาก แต่อยากยังต้องการเรามีล้อแต่หาล้อไม่ได้ ท่านเศรษฐีก็มีความรู้สึกว่าคนนี้เหมือนลูกชายของเรา ถ้าเราได้ไว้เป็นลูกจะดีใจมากจึงถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคำและล้อแก้วมณีจะหาให้ มัตตกุณลีเทพบุตรก็บอกว่าฉันต้องการดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ถ้าไม่เป็นล้อรถของฉัน ท่านมหาเศรษฐีและท่านพราหมณ์ก็หาว่าเธอบ้าขอเล่ารัดเวลาน้อย ต่อมาเธอก็บอกว่าผมต้องการสิ่งที่ผมมองเห็น กับลุงต้องการลูกที่ตายไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนใครจะบ้ากว่ากัน หลังจากนั้นเธอก็แสดงตัวว่าคนที่ตายมัตตกุณฑลีก็คือผม เวลานี้ผมเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร พ่อก็ถามว่าเธอไปได้เพราะอะไรเธอก็ตอบว่าไปได้เพราะนึกถึงพระสมณโคดมให้ช่วย ก็เป็นนั้นว่า เธอก็แนะนำว่าหลังจากนี้ไปพ่อจะต้องไปนมัสการพระสมณโคดมฟังเทศน์ของท่านใส่บาตรของท่าน ในที่สุดพ่อก็ไปหาพระพุทธเจ้าขอเล่ารับตัดไปเลยเวลาหมด ไปถามพระพุทธเจ้าว่าพระสมณโคดม คนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่าน ไม่เคยฟังเทศน์ไม่เคยใส่บาตรให้ท่าน นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์มีไหม พระพุทธเจ้าบอกคนที่ไม่นึกไม่เคยไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ นึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวไปสวรรค์นับไปถ้วน นับเป็นโกฏ แล้วก็ทรงเรียกพระตกุณฑลีมาให้แสดงตัวให้ปรากฏ เมื่อพระตกุณฑลีพระวิมานมาแล้วก็ลงมาไหว้พระพุทธเจ้าพระเจ้าเทศจบตั้งแต่เป็นพระโสดาบันคนที่ฟังต่างเป็นพระโสดาบันกันด้วย นี่แหละบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าญาโยมนึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้านึกถึงพระเจ้าไม่ออกรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็นึกถึงพระพุทธรูปที่ท่านถวายสังฆทาน หรือว่านึกถึงพระรูปองค์ใดองค์หนึ่งก่อนจะหลับ ก่อนหลับนึกถึงนิดหนึ่งสองสามนาทีก็ได้ ตื่นใหม่ๆตื่นแล้วยังไม่ต้องลุกไปล้างหน้านึกถึงขณะนอนนึกถึงสักหน่อยหนึ่งสักสองสามนาทีก็พอ ทำอย่างนี้จิตของญาติโยมจะชิน กำลังสมาธิเล็กน้อยที่ทำจะรวมตัวกันทุกวันต่อไปจะเป็นกำลังฌาน เมื่อเวลาจะตายก็จะภาพปรากฏรู้ภาพพระเจ้าจะปรากฏให้ท่านเห็น ฉะนั้นเวลานั้นถ้าบาปอะไรพึงมีอยู่ไม่สามารถจะดึงท่านลงอบายภูมิได้บาปเข้าไม่ได้เพราะบุญเข้าแล้ว ทุกคนอย่างน้อยก็จะไปสวรรค์ได้ นี่พูดกันมาถึงเรื่องบุญทั่วไปนะ ต่อนนี้ไปเหลือเวลาอีกห้านาที ก็จะขออธิบายกรรมฐานเรื่องมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ฤทธิ์ทางใจที่เราได้คือใช้ใจ เห็นผีก็ได้เห็นเทวดาก็ได้เห็นนรกก็ได้เห็นสวรรค์ก็ได้ เห็นคนตายที่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ยังไงก็ได้ ถ้าเราตั้งใจจะช่วยเขาว่าถามเขาว่าทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้ ระลึกชาติก็ได้รู้ใจคนอื่นก็ได้ ต้องการรู้เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในในการก่อนก็ได้รู้เรื่องราวต่อไปข้างหน้าก็ได้อย่างนี้เป็นต้น หรือว่ารู้เหตุแห่งความสุขความทุกข์เรามีความสุขหรือมีความทุกข์เราต้องการรู้เหตุว่าเพราะบุญอะไรกำไรอย่างนี้ก็รู้ได้ ไปสวรรค์ได้ไปพรหมโลกได้วิธีปฏิบัติ อันดับแรกก็เหมือนกันหมดญาติโยมกรรมฐานทุกองทุกกองขึ้นต้นเหมือนกันหมด คือรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้า ภาวนาตามนะมะนึกในใจนะไม่ต้องใช้เสียง ให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกด้วยพระทะ แต่ขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกนี่ขอปล่อยลมหายใจไปตามสบายอย่าบังคับให้หนักหรือเบา มันจะเหนื่อย ร่างกายใจใจขนาดไหนก็ปล่อยไป ครูจะให้ญาติโยมภาวนาประมาณสิบนาที แต่ในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะเผลอไปบ้างอะไรบ้างก็เป็นของธรรมดาถ้าเผลอไปก็ขึ้นต้นใหม่ หลังจากนั้นเมื่อเวลาสิบนาทีผ่านไปก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวง ขณะนั้นเพิ่งทราบว่าเขาจะสอนเรา ตอนนั้นเขาญาติโยมทั้งหมดเลิกภาวนาทันทีไม่ต้องภาวนา และก็ไม่ต้องสนใจกับลมหายใจเขาออก ครูเขาจะแนะนำในด้านธรรมะในการตัดกิเลส ตอนนั้นเขาจิตน้อมตามไปตามเสียงของเขา ขณะที่ตั้งใจฟังอยู่เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เป็นทิพย์ตอนนี้คำว่าทิพยญาณที่ญาติโยมจะพึงได้ ต้องได้ทิพยญาณก่อนคำว่าทิพยญาณนี้ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ ถ้าลูกตาเป็นทิพย์เขาเรียกทิพย์เนตร ทิพยญาณนี่หมายถึงความรู้สึกทางใจ เพราะญาณแปลว่ารู้ญาณไม่ได้แปลว่าเห็น คำว่าทิพยญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ เพราะอาศัยความรู้สึกทางใจสำคัญถ้าจิตสะอาดน้อย จะมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ ถ้าจิตสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพจะไม่ชัดเจนนัก ถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดสูงมากจิตมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากอันนี้ก็อยู่กับญาติโยมเอง ครูมีหน้าที่แนะนำอย่างเดียว ถ้าครูเห็นว่าความคิดเริ่มเกิดคือถามว่ามีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง ให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรก ถ้ามีตอบว่ามีทันทีอย่ายั้งตัวถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่มี เขาถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็เชื่อความรู้สึกตอบตามความรู้สึกครั้งแรกอย่าสงสัยไม่ผิด แล้วก็ถามว่าท่านอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือแต่งตัวเสียอะไรก็ตอบตามนั้น หลังจากนั้นครูจะแนะนำในการตัดกิเลสเพื่อความสะอาดของจิตอีกครั้งหนึ่ง และจะแนะนำให้ไปพระจุลามุนีเจดีย์สถาน ท่านจะพบพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พรหมเทวดามากมาย หลังจากนั้นก็จะพาไปนิพพานแนะนำให้ไปนิพพาน สำหรับผู้ซักซ้อมครูก็จะแนะนำให้ไปเจอภพต่างๆไปสวรรค์ด้วยไปนิพพานด้วยไปพรหมโลกด้วยแบบนรกเวสุรกายก็ตาม สุดแล้วแต่กำลังการคล่องตัวของท่าน ต่อนนี้ไปพระดาญาโยมทั้งหลายหันหน้าไปทางพระพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน